แฟรงค์ แลมพาร์ดผู้จัดการเชลซีออกมาให้สัมภาษณ์ยืนยันว่า ต้นสังกัดของเขาไม่เคยยื่นดีลคว้าตัวไคฮาเวิร์ดดาวเตะจากเลเวอร์คูเซ่นเข้ามาเสริมแกร่งแม้จะเป็นผู้เล่นตัวท็อปก็ตาม โดยแข้งเมืองเบียร์ตกเป็นกระแสย้ายมาร่วมถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์หลังจากสโมสรเพิ่งคว้าติโมแวร์เนอร์เข้ามาเสริมแกร่งได้สำเร็จ แต่ถึงกระนั้นล่าสุดกุนซือหนุ่มก็ยืนยันว่าสิงห์บลูยังไม่มีการติดต่อยื่นดีลอย่างเป็นทางการอย่างเป็นรูปธรรมใดๆทั้งสิ้นท่ามกลางข่าวลือว่าเชลซีต้องการตัวอย่างหนัก ดาวเตะวัย 21 ปีร่วมเล่นชุดใหญ่ของเลเวอร์คูเซ่นมาตั้งแต่ปี 2016 ซึ่งมีข่าวร่วมกับมาดริดแมนยูไนเต็ดลิเวอร์พูลและกับบาเยิร์นมิวนิกอีกด้วย อันโตนิโอ รูดิเกอร์กองหลังตัวเก่งของเชลซียิงมุกตลกตัวเขาคงตกที่นั่งลำบากหากติโบแวร์เนอร์กองหน้าเพื่อร่วมชาติย้ายมาทำผลงานได้ไม่เปรี้ยงปร้างกับทีม เชลซีปิดดิวทุ่ม 47.5 ล้านปอนด์ฉีกสัญญาคว้าแนวรุกตัวเก่งของเอเบรซิกมาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยโดยถือเป็นการเสริมทัพรายที่ 2 ของทีมต่อจากฮาคิมซีเยกจอมทัพของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัม โดยแวร์เนอร์และซีเยกจะย้ายมาร่วมทีมในต้นเดือนกรกฎาคมโดยรายแรกถึงกับยอมทิ้งโอกาสเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบน็อกเอาท์กับไลป์ซิกเพื่อเร่งปรับตัวเข้ากับทีมใหม่ ทางนี้รูดิเกอร์มีส่วนช่วยโน้มน้าวแวร์เนอร์ให้ย้ายมาเล่นด้วยกันในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์และยิงมุกว่าตัวเขาที่รับบทเอเย่นคงตกที่นั่งลำบากแน่หากเพื่อนร่วมชาติเล่นไม่ออกในฤดูกาลหน้าเชลซีขอให้ผมช่วยประเมินเขา ผมรู้จักติโมมาเป็นเวลานานผมให้คำแนะนำที่ชัดเจนในการพยายามทำทุกอย่างที่เป็นไปได้เพื่อโน้มน้าวเขามาอยู่กับทีมตั้งแต่ฤดูกาลหน้าเขาจะต้องโชว์ฟอร์มเก่งให้ได้ไม่งั้นผมจะตกอยู่ในที่นั่งลำบากจากสโมสรแน่หลังจากนั้น เจ้าซานโตสเอเย่นส่วนตัวของจอร์จินโยออกมาเปิดเผยว่าซัมเมอร์นี้ดาวเตะทีมชาติอิตาลีน่าจะไม่ย้ายออกจากเชลซีเนื่องจากตอนนี้นักเตะมีคุณค่าการตลาดที่สูงขึ้นมากทำให้มีเพียงไม่กี่ทีมในโลกที่สามารถทาบราคาไหว ห้องเครื่องวัย 28 ย้ายจากนาโปลีมายังถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ตามเจ้านายสุดที่รักอย่างมาริโอซารีเมื่อซัมเมอร์ปี 2018 โดยสิงห์บลูทุ่มไป 57 ล้านยูโรเพื่อดึงเขามาร่วมทีมและปัจจุบันนักเตะก็ติดสัญญาอยู่ถึงปี 2023 อย่างไรก็ตามกุนซือสายควันบอกลาพรีเมียร์ลีกและกลับไปรับงานอิตาลี มันก็ไม่แปลกที่จะมีข่าวลือออกมาอย่างต่อเนื่องว่าจอร์จินโญ่อาจจะถูกตามกลับไปรับเกือกในเซเรียอาอีกครั้ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นซานโตสออกมาปัดข่าวดังกล่าวโดยการบอกว่าสถานการณ์ของไวรัสโควิด -19 มันทำให้ทุกทีมได้รับผลกระทบทางการเงินเนื่องจากแฟนบอลไม่สามารถเข้าชมในสนามได้ตามปกติส่งผลให้ตอนนี้ไม่น่าจะมีสโมสรไหนที่สามารถควักเงินก้อนโตมาจ่ายค่าตัวและค่าเหนื่อยตามที่นักเตะในสังกัดของเขาต้องการ ค่าตัวของเขาพุ่งขึ้นอย่างชัดเจนในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา เพราะเขาทำผลงานได้ดีในลอนดอน และก็ได้ลงเล่นให้กับอิตาลีอยู่เป็นประจำ ตอนนี้เขาเป็นรองกัปตันเชลซี และมีประสบการณ์กับการเล่นทั้งในแชมเปี้ยนส์ลีกและยูโรปา ผมไม่คิดว่ามันจะมีข้อเสนอที่จริงจังยื่นเข้ามาหาจอร์จินโญ่ เพราะตอนนี้ไม่มีใครสามารถลงทุนได้ขนาดนั้นในตลาดนักเตะรอบนี้ เพราะปัญหาโรคระบาดมันทำให้ไม่มีใครรู้ว่าเราจะกลับมาสู่สภาวะปกติได้อีกทีเมื่อไหร่ นี่เป็นปัญหาใหญ่สำหรับตลาดซื้อขาย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังพรีเมียร์ลีกมีลุ้นได้ตัววิลเลียน ปีกชาวบราซิลของเชลซีมาร่วมทัพแบบฟรีๆ หลังเอเย่นนักเตะยื่นข้อเสนอให้ปีศาจแดงพิจารณา ตามรายงานจากเดลี่สตาร์ ปีกวัย 31 ปีกำลังจะหมดสัญญากับเชลซี ทีมอันดับ 4 ในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกสิ้นเดือนนี้ โดยวิลเลียนตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับ 2 ร่วมทีมกรุงลอนดอนอย่างสเปอร์และอาร์เซนอล แต่จากรายงานล่าสุดระบุแมนยูเป็นทีมที่มีโอกาสได้แข้งชาวบราซิลรายนี้ไปร่วมทีมหลังได้รับการเสนอให้เซ็นสัญญากับตัวนักเตะ สื่อต่างประเทศรายงานว่าเชลซีที่จัดการคว้าตัวฮาคิมซีเยกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นกำลังไล่ล่าตัวไคฮาเวิร์ดอยู่เช่นกัน จึงทำให้เปโดรและวิลเลียมบอกปัดโอกาสที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่ และเตรียมย้ายออกจากทีมแบบฟรีๆหลังจบฤดูกาลนี้ แมนยูกลายเป็นทีมล่าสุดที่มีโอกาสได้ตัววิลเลียมไปร่วมทีม หลังจากที่พวกเขามีความต้องการเสริมตัวผู้เล่นในตำแหน่งริมเส้น ซึ่งเอเย่นของแนวรุกเชลซีได้เสนอนักเตะในความดูแลของเขาให้แมนยูพิจารณาแล้วด้วยเช่นกัน ถือเป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจ หากปีศาจแดงพลาดเป้าหมายอย่างเจดอนซานโช แต่อย่างไรก็ตาม โอเลกุน่าโซชา กุนซือแมนยูมีเป้าหมายชัดเจนเช่นกันว่า นักเตะที่จะดึงตัวมาร่วมทีมนั้น ต้องเป็นนักเตะฝีเท้าดีอายุน้อย ซึ่งอาจเป็นข้อจำกัดที่ทางปีศาจแดงจะปัดโอกาสในการเซ็นสัญญากับวิลเลียนที่ปัจจุบันอายุ 33 ปีแล้ว